ฟ้ายามที่มีฝนพรำอาจจะช้ำจึงได้พลำฝนมา ทุกครั้งที่เจ็บใจแต่ไม่รู้จะบอกใคร ก็ร้องไห้ออกมา ร้องมันออกมาให้พอ จะไม่ขอใครให้มาเห็นใจ ไม่คิดจะจดจำเจ็บและช้ำยิ่งกว่าใคร เมื่อรักมาจากลา ฟ้ายังต้องมีฝน เกิดเป็นคน โห ย่อมมีเสียน้ำตา ฝน โอ้ ฝนร่วงหล่นมาช้าช้า จากดวงตา จากส่วนลึกในใจ เหลือเพียงแค่รอยน้ำตา อีกไม่ช้าคงจะเลือนลบไป แล้วฝนก็จะซากลับเป็นฟ้าที่สดใส ไม่เหมือนที่ผ่านมา ฟ้ายังต้องมีฝน เกิดเป็นคน โห ย่อมมีเสียน้ำตา ฝน โอ้ ฝนร่วงหล่นมาช้าช้า จากดวงตา จากส่วนลึกในใจ ร้องมันออกมาให้พอ จะไม่ขอใครให้มาเห็นใจ ไม่คิดจะจดจำเจ็บและช้ำยิ่งกว่าใคร เมื่อรักมาจากลา ฟ้ายังต้องมีฝน เกิดเป็นคนโห ย่อมมีเสียน้ำตา ฝนร่วงหล่นมาช้าๆจากดวงตา จากส่วนลึกในใจ ฟ้าที่มีฝน เปรียบดังคนโน ช้ำใจ No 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 no
โอ้โห สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวขอเชิญข้างหน้าดีกว่านะฮะ อุ้ยอุ้ยของแรงของแรงนะฮะ เชิญครับ โอ้ยวีเจนอหายไปแล้วฮะ ตอนนี้เหลือแต่นรเทพมาสายแห่ง Crescendo นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
พี่ครับสวัสดีครับ โอ้โหเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่โชว์ไปก็คือเพลง
อืม ฟ้ายังมีฝน
เป็นเพลงของใครยังไงฮะ
เป็นเพลงของพี่แหวนครับ
ครับผม
พี่แหวนที่ออกมาใน ช่วงนั้นนี่อยู่ในช่วงที่เรากำลังวัยรุ่นพอดี ก็เลยเอาเพลงนี้มาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ และวันนี้รู้สึกว่าจะปล่อยเพลงนี้ก่อนเลยป่ะฮะ เพลงนี้
ใช่ครับ
เพลงแรกเพลงแรก
จริงๆแล้วอาจจะมีคนเคยได้ยินเมื่อก่อนนะที่เราเคยพยายามจะปล่อยทั้งๆที่รู้มาครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เราก็หยุดหายไปกลับมาเป็นเพลงนี้ได้เป็นเพลงแรก
ครับผมเพราะว่าอะไรครับตอนนั้นที่เบรก
ก็หลายอย่างครับหลายอย่าง
รอให้ฝนตกก่อนหรือว่า
รอให้ฝนตกก่อนนะหลายอย่างก็เดี๋ยวจะรู้เร็วๆนี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวไขข้อข้องใจกันนะฮะ
ครับผม ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้ได้ปล่อยแล้วในที่สุดครับ
ครับ
รู้สึกยังไงกันบ้างครับคุณอื่นบ้างดีกว่า พี่นอพูดมาตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
พูดมาปีหนึ่งแล้วครับ
จริงๆอัดเสร็จไปตั้งนานแล้วครับอัลบั้มนี้
ครับ
พอได้ออกสักทีก็เหมือนแบบออกสักทีนะเราอะไร
ได้ออกสู่สายตาประชาชนสักทีนะ
สักทีหนึ่งเก็บไว้นานแล้วเก็บไว้นานแล้วครับ
อั้นมานาน คือลักษณะเหมือนคนที่ปวดแบบอะไรสักอย่างแล้วได้ปลดปล่อยปุ๊บมันมีความสุขขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
ปวดฟัน
นะฮะ อะไรอย่างนั้นพอได้เอาเหล็กออกปุ๊บ
อ่า
แล้วก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมานะครับ จะปวดอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่พอหายปวดแล้วทุกอย่างจะดีนะครับก็วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้กันหน่อยว่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างทำไมถึงเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับ
ก็จริงๆเราก็ อัลบั้มที่แล้วที่เป็นอัลบั้ม
ครับ
Continue พอก่อนที่จะมาถึงอัลบั้ม หน้าจริงๆที่ต้องเป็นเพลงใหม่ทั้งหมดเนี่ยผมก็มีความคิดกับเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะเราน่าจะทำความจริงแล้วเป็นน่าจะเป็นไอเดียของนัท
ครับ พิเศษก่อน
ใช่ไหมนัทเป็นคนบอกว่าน่าจะทำ cover
โอ้นี่แสดงว่านานมากขนาดที่คนในวงยังแบบเฮ้ยใครคิดกันแน่วะ
อันหนึ่งก่อน นานมาก คือจำไม่ได้นะว่าตอนแรกนี่เป็นความคิดใครว่า
นานฮะนาน
ไม่จริงตอนแรกเนี่ย Continue เสร็จแล้วเนี่ยเรากะจะพักยาวเลย
ครับ อ๋อเพราะว่า
ไม่เพราะมันออก
คือทรัพย์สินตอนนั้นเยอะมากไม่รู้จะไปใช้ที่ไหน
ไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเราออกอัลบั้มถี่เกินไปแล้ว
อ๋อครับ
เรารู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าพอดีว่าได้คุยกับทางค่ายด้วยทางค่ายก็บอกต้องออกแล้วนะต้องออกอัลบั้มหรือออกซิงเกิลอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยมาคุยกันในวง
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าแต่เพลงใหม่เนี่ยยังไม่ควรคิดอย่างนั้น
คิดว่าน่าจะลองทำในลักษณะ ใช่
ครับ
คิดว่าเพลงใหม่ยังไม่ควรฉะนั้นก็เอาเพลงเก่าๆลองมา cover กันดูไหมอะไรเงี้ยฮะ
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็เลยเป็นกำเนิดพอ cover ไป cover มาเยอะทีนี้เลยกำเนิดเป็นอัลบั้ม
อัลบั้มเลย
ใช่
Legend Session ขึ้นมานะครับวิธีการทำอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็เป็นเรานำเสนอเพราะว่าเท่าที่เรามาคุยกับในตึกแกรมมี่ในวิธีการทำงานของ
แตกต่างจากอัลบั้มอื่นๆไหม ครับ
Crescendo ค่อนข้างแปลกในยุคสมัยนี้คือเป็นการเล่นสดพร้อมกันหมด
ครับผม ครับ
แล้วก็คือทั้งอัลบั้มเนี่ย
ครับ
Legend Session ทั้งชุดเนี่ยประมาณ10เพลงเนี่ยเราอัด2วัน
ครับโอ
ก็คือเข้าวันหนึ่ง
้
set up อัดเสร็จวันแรกนี่จะเสร็จไป7แล้วนะ
ครับโอ้โห
วันที่2 อีก3ที่เหลืออีกครึ่งวันเนี่ยประมาณพยายามจะอัดกีตาร์โปร่งอะไรดับเข้าไปให้มันดูสมบูรณ์ขึ้น
ครับ ก็คือมีการเติมเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆครับ
ใช่เราก็จะนำเสนอวิธีการทำงานแบบนี้ด้วย โดยที่ใช้เพลงที่เป็นตำนานของตึกแกรมมี่เนี่ยมาทำใหม่ด้วยวิธีการแบบนี้
ครับ ครับ
ซึ่งผมว่าในอนาคตอาจจะได้เห็นภาพนะครับผมว่า
คนกลับมาทำแบบนี้
ทาง ทำสนามหลวงพยายามจะเสนอภาพพวกนี้ออกไปด้วยอาจจะเป็นลักษณะของ คลิปสั้นๆหรืออาจจะเป็นยาวๆต้องรอดูกันต่อไป
ครับ ครับซึ่งจริงๆวิธีการบันทึกเสียงแบบนี้คือในอดีตเลยเขาจะทำกันอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ ก็เป็นวิธีหนึ่ง
เป็นหนึ่งวิธี
หลังจากนั้นพอเริ่มจะมีวิธีอื่นเข้ามาก็เริ่มมีทางเลือก
เขาก็เริ่มไปใช้วิธีอื่นที่เร็วขึ้นหรืออะไรที่มันสะดวกขึ้นเพราะว่าวิธีนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ต้องใช้ทั้งฝีมือนะครับแล้วก็การซ้อมมาที่ค่อนข้างแน่น
ใช่ ครับ เพราะว่าที่เราใช้วิธีนี้เพราะว่าหนึ่งอย่างคือเราเริ่มมาจากการทำเองขายเองและงบประมาณน้อย
ครับ
ค่าห้องอัดถูกครับวิธีนี้เพราะว่าเช่าไม่นานฮะ
นี่มีภาพมาให้ดูด้วย ฮะเข้าห้องอัดอ๋อใช่เพราะว่าเรา
2 วันก็เสร็จแล้ว
ซ้อมกันแน่นมากแล้วจริงๆพอมาตรงนี้เราก็ต้องใช้ฝีมือในการบันทึกเสียงค่อนข้า
ใช่แต่ต้องซ้อมก่อนมา ต้องเป๊ะฮะ
งมากฮะเพราะว่าแต่ละเครื่องจะต้องไม่กวนกันเพื่อจะได้ไป mix ง่ายๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ที่นอนมา
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ยากจริงๆนะฮะแล้วพอจะแง้มได้ไหมฮะว่า10เพลงเห็นบอกว่าเอาเพลงที่10เพลงป่ะครับอัลบั้มนี้10
10เพลงครับแต่
เพลงครับ
เพลงใช่ไหมครับ
ก็มี แถมให้ด้วย
อ๋อมีแถมด้วยเป็นซ่อนอยู่หรือว่าไงครับ
มีแถมใช่แต่เพลงจริงๆ10 ซ่อนอยู่ครับต้องไปลองฟัง
อ๋อต้องลองไปเปิดดูนะฮะ
<laughs>
อะไรนะครับพี่จัง
อาจจะตกใจได้
ตกใจได้ด้วยโอ้แหมต้องรอลุ้นกันซะแล้วนะครับพอจะแง้มให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่ามีเพลงอะไรบ้างครับเป็นเพลงที่อยู่ในยุค10ปีแรกของแกรมมี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พูดหน่อยครับคุณบอสครับ
เป็นยังไงบ้าง
ทั้ง
อ๋อคือเพลงยุค10ปีต้องให้พี่บอสพูดเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่จริงๆพี่บอสนี่อายุน้อยกว่าพี่นอ
เขาอยู่ในยุคนั้น
ครับครับ
นะฮะ ครับ
คิดกันดู
เพลงอะไรบ้าง
นี่
เพลงแรกที่เมื่อกี้เนี่ยฮะฟ้ายังมีฝนใช่ไหมฮะก็จะมีอะไรนะทั้งที่รู้
เมื่อกี้ก็คือฟ้ายังมีฝน ทางนี้รู้นี่ของพี
พี่ป้อมพี่ป้อมครับ
่ป้อมพี่ ฮะพี่ป้อมอัศนี
มันแปลกดีนะ
มันแบบนี้นะจนแต่เจ๋ง
ครับมันแปลกดีนะนี่เป็นของพี่เต๋อ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ฉันเองก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
วสันต์
รักน้องคนเดียว
ครับ
รักน้องคนเดียว
บูมเมอแรง
โอ้พี่เบิร์ดนะฮะ
เกี่ยว ของนูโวส้มหล่นของไมโคร
ส้มหลกไมโคร
ก็เป็นยุคที่เราวัยรุ่น
ก็คือหยิบเอาเพลงที่โปรโมทในสมัยนั้นๆ
ใช่ครับ
มาใช่ไหมครับแล้วมาทำในรูปแบบของ
ใช่ครับ
CRESCENDO
ครับ
ซึ่งถูกซ้อมมาก่อนหน้านี้นานแล้วไม่ใช่ว่ามาซ้อมหน้าห้องอัดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ถูกไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นไม่ได้
ซ้อมในห้องอัดเลย
อ๋อซ้อมในห้องอัดเลยอันนี้ดีกว่าไม่ใช่หน้าห้องอัดโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็อัลบั้มนี้รู้สึกว่าเราจะเปิดให้คนเข้าไปชมในการบันทึกเสียงด้วยหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ ใช่มีคนไปชมด้วย
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
แชมป์
บรรยากาศตอนนั้นก็
เย็นอย่าบอกว่าหนาวเย็นอะไรไม่เอานะเพราะห้องอัดมันเย็นอยู่แล้วแหละ
หนาวเย็นมากแอร์ ก็มีน้องๆให้ความสนใจดีครับพอเราอัดกันเสร็จแล้วแล้วก็มาแต่ละเครื่องดนตรีก็มาสาธิตกันว่าเอ้ย
อ๋อมีเวิร์กช็อปด้วย
ปรับหน้าตู้ยังไงพี่น้องมาสาธิตใช้เอฟเฟกต์อะไรบ้างในการอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็
ตอนนั้นเราเปิดให้เข้าชมกี่คนนะครับ
ประมาณกี่คนพี่
มากันเยอะมากเลยประมาณ
ไม่เยอะไม่เยอะ
10 กว่าคน
ไม่คือเราจริงๆมันเยอะแต่เราต้องคัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นห้องใช่ไหมฮะ
ต่างจังหวัด
ใช่
ต่างจังหวัดอยู่ที่สัตหีบห้องอัดการจะไปก็ไปยากเพราะว่ารถลาอะไรเงี้ยนะก็
มันไปยากด้วยเหมือนกัน ครับผม
ต้องดำน้ำมา
ประมาณ10 กว่าคน
โอ้ยดำน้ำมากันเลยเหรอมารถก็ได้นะฮะแต่แล้วมันเพิ่มความตื่นเต้นหรือว่าความเกรงขึ้นไหมครับ
ไม่ครับเพราะปกติแล้วเราก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
อ๋อ
ซึ่งก็มีคนมาดูอยู่แล้ว
ปกติชอบโชว์อยู่แล้ว
เป็นคนชอบโชว์ยิ่งมีใครมาดูโชว์ชอบเลย
เป็นพวกถนัดอะไรแบบนี้
ยิ่งเวลาทำอะไรลับๆนี่ถ้าคุณมีคนมาดูตื่นเต้นนะอยากโชว์เดี๋ยวรอดูโชว์แชมป์ได้นะครับ
อะดรีนาลีนจะหลั่ง
ไม่เป็นโชว์เรื่องของการเล่นดนตรีนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละเพลงนี้มีการแบบว่า
ครับ
มีความพิเศษยังไงมีการนำอะไรมาพิเศษไหมครับมีเติมท่อนเติมอะไรเข้าไป
เยอะเลยฮะ เยอะเลย
อย่างเมื่อกี้นี่มีการเติมกลายเป็นเบสโซโล่ขึ้นมา
ใช่เราจริงแล้วมันเป็นมันทำหลายอย่างแล้วมีหลายมุกเลยก็อย่างบางเพลงก็แทบจะเป็นบิ๊กแบนด์
ใช่ไหมครับ ครับ
บางเพลงก็เป็น
เอาอย่างนี้ก็ต้องเอาเครื่องเป่ามาเครื่องเป่า
มีอันนั้นก็เก็บไว้ว่าต้องลองฟังกันดู
อ๋อไม่แต่ไม่ได้อัดพร้อมกันมาเติมทีหลังหรือว่าไง
ใช่ใช่ถ้าสิ่งที่เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนทำเนี่ยเราก็พยายามจะให้ได้หลายๆอย่าง
อ๋อฮะ ครับ
หลายๆแบบแต่ว่ายังยืนอยู่บน จังหวะฟังกี้
ครับ
ที่วงเราถนัด
ก็คือเบสทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในแนว
แต่ว่า
funky แล้วก็เติมสีสันเข้าไป
ใช่แต่ว่าแตกออกไปใช่เป็นฟังร็อกมั่งเป็นบิ๊กแบนด์มั่งเป็นอะไรบ้างเบาๆบ้างแล้วแต่
โอ้โหอย่างเมื่อกี้นี่เดือดมากนะครับพอเบสโซโล่ปุ๊บพอเข้ากีตาร์ท่อนกำลังบิ้วเข้าจะเข้า
อันนั้น
hook โอ้โหนักร้องนี่ต้อง concentrate มากเพราะกีตาร์อุตูดแต่
อันนั้น
ใช่ฮะ
ไปได้ปุ๊บ
ไม่
มันเนี่ย
เคนอันนั้นเบานะ
ไม่มี
อันนี้ย่อยๆเองเหรอ
แนะนำว่าให้ไปฟังรักน้องคนเดียวในอัลบั้ม
โอ้ยเดือดกว่านี้
โหดกว่านี้ เดือดกว่านี้
อ้าวยังไงเดี๋ยวได้ฟังกันอย่างแน่นอนปล่อยดาวน์โหลดวันแรกด้วยนะฮะกับเพลงที่
ครับผม
มีชื่อว่าฟ้ายังมีฝนนะครับ ดาวน์โหลดรหัสอะไรยังไงครับพี่
รหัสของวงแล้วกันนะฮะ
ได้ครับพี่
ดอกจัน 1231717 หรือไม่ก็ไปดูในเว็บของแกรมมี่ได้นะจะมีรหัสดาวน์โหลดอยู่ได้นะครับ
ง่ายๆมากเลยนะฮะแล้วตอนนี้มีบริการรู้สึกจะเป็นอะไร easy load อะไรสักอย่างก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ ก็ลอง
ยังไม่ทันกดเลยมาแล้ว
นั่นมันโดนขโมยแล้วฮะขโมยโทรศัพท์ไปโหลดแล้วฮะอย่างนั้นนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี